ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ X-ADV ปี 2025 ซึ่งได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการวันที่ 24 กันยายน พศ 2567 มีทั้งหมด 4 สีให้เลือกใช้ แบ่งออกเป็น 3 สี standard ประกอบด้วยสีดำ สีขาว และสีเทา ส่วนรุ่นพิเศษ Special Edition จะเป็นสีเหลือง ย้อนหลังกลับไป 8 ปีที่แล้ว Honda เปิดตัว X-ADV Generation ที่ 1 ในงาน EICMA Show 2016 ระหว่างวันที่ 8 ถึง 13 พฤศจิกายน พศ 2559 จากนั้นอีก 4 ปีต่อมา ก็เปิดตัว X-ADV Generation ที่ 2 ในงาน EICMA Show 2020 ระหว่างวันที่ 5 ถึง 9 พฤศจิกายน พศ 2563 มาถึงวันนี้ X-ADV Generation ที่ 3 เปิดตัวก่อนงาน EICMA Show 2024 เร็วกว่าปกติถึง 1 เดือนครึ่ง นั่นแสดงให้เห็นว่าในงาน EICMA Show ปีนี้ Honda จะมีรุ่นใหม่ๆ ที่มีความน่าสนใจมากเป็นพิเศษ ส่วน X-ADV ตลอดช่วง 8 ปีที่ผ่านมา มันสามารถทำยอดขายได้อย่างมากมายถล่มทลายกว่า 76,000 คัน สูงสุดอันดับที่ 2 ของ Honda ในยุโรป มันคือมอเตอร์ไซค์สายพันธุ์ใหม่ เริ่มจากแนวคิดที่ไม่เหมือนใคร เป็นการผสมผสานระหว่างมอเตอร์ไซค์และบิ๊กสกูตเตอร์ที่สามารถใช้งานได้ทั้งในเมืองและนอกเมือง ขับขี่ท่องเที่ยวทางไกล ทั้งทางดิน ทางวิบาก หรือถนนปกติทั่วไป จนกล่าวได้ว่า Honda ประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงกับ X-ADV มอเตอร์ไซค์ adventure สไตล์ SUV Bike ด้วยท่านั่งแบบหลังตรง ให้ทัศนวิสัยที่ดีเยี่ยม มาถึงรุ่นใหม่ ปี 2025 X-ADV ได้มีการปรับโฉมใหม่หมดทั้งคันครับ เพิ่มเหลี่ยมสันที่ชัดเจน ให้ความเฉียบคมและความดุดันที่มากยิ่งขึ้น ไฟหน้า LED โปรเจคเตอร์ 4 ดวง มาพร้อมกับไฟ DRL ที่สามารถปรับเป็นไฟเลี้ยวในตัวได้ครั้งแรกในโลก โดยปกติแล้วไฟ DRL จะให้แสงสีขาว ต่อเมื่อมีการเปิดไฟเลี้ยว ตรงส่วนปลายของไฟ DRL จะกลายเป็นสีเหลืองกระพริบขึ้นมา ให้ความกระชับสวยงามแบบ built-in พื้นฐานเครื่องยนต์ยังคงเหมือนเดิมครับ เป็นแบบ 4 จังหวะ 2 สูบเรียง Single Overhead Camshaft 4 วาล์วต่อสูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ เพลาข้อเหวี่ยงแบบ 270 องศา ปริมาตรจริง 745 ซีซี ให้กำลังสูงสุด 58.57 แรงม้า ที่ 6,750 รอบต่อนาที รุ่นพิเศษ ใบขับขี่ A2 ให้กำลังสูงสุด 47.56 แรงม้า ที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดปกติทำได้ 69 นิวตันเมตร ที่ 4,750 รอบต่อนาที สำหรับใบขับขี่ A2 จะให้แรงบิดอยู่ที่ 65 นิวตันเมตร ที่ 4,000 รอบต่อนาที top speed ที่ทำได้ 168 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง 27.77 กิโลเมตรต่อลิตร และที่ความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เครื่องยนต์ทำงานเพียงแค่ 2,500 รอบต่อนาทีเท่านั้น ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ หรือ Cruise Control มีการปรับมาตรฐานใหม่ ระบบเกียร์ DCT หรือ Dual Clutch Transmission ได้รับการอัปเกรดใหม่ เพื่อการควบคุมที่ความเร็วต่ำ ได้ราบรื่นและนุ่มนวลมากขึ้น โดยเฉพาะที่ความเร็วประมาณ 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บางครั้งต้องมีการหักเลี้ยวกลับรถ ต้องใช้แรงขับเคลื่อนที่รวดเร็วแต่ไม่รุนแรง กับการเปิดคันเร่งเพียงเล็กน้อย ซึ่ง X-ADV รุ่นใหม่ จะให้ความนุ่มนวลมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด Honda ได้มีการส่งเสริมเรื่องของสิ่งแวดล้อม ด้วยการออกแบบและพัฒนาชิ้นส่วนพลาสติก fairing ของตัวรถบางชิ้น และชิลบังลมด้านหน้า ผลิตจากพลาสติกชีวมวล พลาสติกบางชิ้นส่วนก็มีการใช้วัสดุรีไซเคิลสำหรับชิลบังลมด้านหน้า ได้รับการออกแบบใหม่ ให้สามารถปรับได้ง่ายด้วยมือข้างซ้ายเพียงข้างเดียว ผ่าน 3 ขั้นตอน รวมปรับได้ทั้งหมด 5 ระดับด้วยกัน เพิ่มความสูงของชิลได้ 139 มิลลิเมตร เปรียบเทียบกับ X-ADV รุ่นเก่า ต้องใช้มือสองข้าง ปรับชิลบังลมหน้า 5 ขั้นตอน ก็จะเห็นได้ว่าการปรับดีไซน์ครั้งใหม่ ช่วยให้การปรับชิลหน้าทำได้ง่ายขึ้นอย่างเห็นได้ชัดสำหรับคันเร่งเป็นแบบไฟฟ้า Throttle by Wire ปรับได้ 4+1 โหมด ประกอบไปด้วยโหมดสปอร์ต โหมด Standard โหมด Rain และโหมด Gravel รวมถึงโหมด User ที่ปรับได้ด้วยตัวเองครับ ในส่วนของระบบ HSTC หรือ Honda Selectable Torque Control ซึ่งเป็นระบบควบคุมแรงบิดที่ล้อหลัง ได้รับการปรับปรุงใหม่สำหรับการอัปเดตโมเดล มีทั้งหมด 3 ระดับและปิดได้ หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบ TFT ขนาด 5 นิ้ว ปรับหน้าจอได้ 3 แบบ เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน ด้วยแอปพลิเคชัน Honda Road Sync จอยสติ๊กปรับแบบ 4 ทิศทาง ใช้งานง่ายและมีไฟ backlight ที่สวิตช์แฮนด์ข้างซ้ายมือ กุญแจเป็นแบบ smart key พร้อมด้วยสวิตช์เตาแก๊ส จุดที่มีการเน้นเป็นพิเศษก็คือเรื่องของเบาะนั่ง ใช้วัสดุโฟมยูรีเทนพิเศษ 10%เพื่อให้นั่งสบายมากยิ่งขึ้น และมีการปรับดีไซน์หัวเบาะใหม่ ให้เท้าผู้ขับขี่ แตะพื้นได้มากยิ่งขึ้น รวมถึงการปรับให้เบาะนั้นเปิดปิดนุ่มนวลมากขึ้นด้วย ช่องเก็บของใต้เบาะนั่งความจุ 22 ลิตร พร้อมไฟ LED เก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้ 1 ใบ ความสูงเบาะอยู่ที่ 820 มิลลิเมตรเท่าเดิม ท้องรถสูง 165 มิลลิเมตรเท่าเดิมเหมือนกัน มิติตัวรถในภาพรวมแล้ว เท่าเดิมครับ ถังน้ำมันจุ 13.2 ลิตร น้ำหนักรถ 237 กิโลกรัม โครงสร้างตัวถังเป็นแบบ diamond frame องศาคอ หรือมุม rake ระยะ tail ยังคงเท่าเดิม โช้คอัพหน้าเป็นแบบ upside down ขนาดแกน 41 มิลลิเมตร ช่วงยุบเท่าเดิมก็คือ 153.5 มิลลิเมตร โช้คอัพหลังเดี่ยว Pro-Link ช่วงยุบเท่าเดิมครับ 150 มิลลิเมตร ดิสเบรกหน้าคู่ Radial Mount 4 ลูกสูบต่อข้าง จานเบรกลอยตัว 296 มิลลิเมตร พร้อม ABS 2 Channel ดิสเบรกหลัง 1 ลูกสูบ ขนาดจาน 240 มิลลิเมตร ยางหน้า 120/70 R17 ยางหลัง 160/60 R15 วงล้อซี่ลวดแบบแทงข้าง ยังคงมีสเปคเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง สำหรับราคาค่าตัวของ X-ADV รุ่นใหม่ ยังไม่มีการประกาศแต่อย่างใด ดูจากราคารุ่นเดิมในยุโรป 12,790 ยูโร คิดเป็นเงินไทยในขณะนี้ 466,500 บาท เปรียบเทียบกับ X-ADV ที่มีขายในเมืองไทย 425,000 บาท ปรากฏว่าราคาในเมืองไทยถูกกว่ายุโรปถึง 40,000 บาทเลยทีเดียว และจากนี้ไปต้องมาจับตามองให้ดีๆครับว่า Honda จะเปิดตัว FORZA 750 เมื่อไหร่ ประมาณการได้ว่าในช่วงกลางเดือนตุลาคมที่จะมาถึง FORZA 750 จะมีการปรับโฉมใหม่กันอย่างแน่นอน เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันอย่างใกล้ชิดนับจากนี้ไปครับ